พาเพื่อนๆไปชมตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ลองชิมริมป่าสักค่ะทุกคน อยากจะบอกว่ากลางคืนไม่ใช่แบบนี้นะทุกคน กลางคืนนี่เบียดเสียดกันเลยนะ เดินแทบจะไม่มีที่กระดิกเลย อุ้ย เรียกอะไร โต๊ะไม้ไผ่ เก้าอี้ไม้ไผ่ เป็นแต่น่านั่งมากค่ะ บรรยากาศริมน้ำนะทุกคนเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปสวยๆอีกจุดหนึ่งทุกคน โอ้โห เขาประดับได้สวยมากทุกคนดูดิ ประดับได้สวยมากๆเลยเนาะ แล้วก็ร้านค้าเรียงรายไปนู่น มีลูกหมาด้วย อ่ะ เดี๋ยวพาชมนิดนึงนะ
ฉันจะปักเอาไว้ ฉันจะปักเอาไว้แล้วนอกนั้นเธอขายให้หมดไปเลย เธอนี่สองรอบนะ ขอโทษ ฉันไม่คิด
เห็นเก้าอี้ไม้ไผ่ไหมทุกคน น่านั่งมากเลย ดูๆแล้วเก้าอี้เพิ่งจะทำใหม่ๆนะ ยังเขียวๆอยู่เลยเนาะ ช่วงกลางวันเขายังไม่ตั้งร้านนะคะทุกคน แต่คุณหนูว่าชอบแบบนี้แหละ เพราะถ้าช่วงเดินเบียดเสียดแล้ว โอ้โห เขาเรียกอะไร หนหวยทุกคน โอ้ มีดอกไม้มาขายด้วย ไม้ประดับ โอ้โห เซียนอย่างสวยเลยทุกคน ว้าว งามบ่จ้า งามบ่จ้า สวยงามมากเลย มีต้นไม้มาขายด้วย ต้นไม้แคระ ราคาเบาๆจับต้องได้นะคะ สวยมาก สวยมากๆ ดอกกระดุมทอง 20 บาท อะไร
สวยเลยกระดุมทอง
กระดุมส้ม กระดุมทอง อุ๊ย อันนี้อะไรน่าสนใจ อั่งเปา
เปาครับ
อั่งเปาเท่าไหร่คะ 130 โอ้ เพิ่งเคยเห็น ไม่แพง
ขายถูก
<laughs> พ่อค้าบอกขายถูกๆนะคะ ใครสนใจมาได้นะ ทุกคนที่ท่ามะนาวนะคะเนาะ ขายดอกไม้ โอ้ สวยมาก สวยทุกอันเลย โดยเฉพาะโป๊ยเซียนเนี่ย ใครสายโป๊ยเซียนนะมาได้นะคะ สายโป๊ยเซียนนะทุกคน นี่ และนี่เลยที่อยากแนะนำเลยต้นอะไรนะเมื่อกี้ อั่งเปา อู้ ทุกคนเกิดมาเพิ่งเคยเห็น ต้นอั่งเปานะคะ กระถางละ 130 พ่อค้าบอกไม่แพงค่ะ เดี๋ยวพาไปชมอย่างอื่นต่อนะคะ อันนี้ตรงเขาเรียกอะไร แพสูบน้ำ นี่ร้านขายยำ นู่นยาวไปถึงนู่นค่ะทุกคน โอเคค่ะ EP นี้ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะเนาะ ลาไปด้วยดอกไม้สวยๆนะคะทุกคน แวะมาชมได้นะ ราคาเบาๆนะคะ พ่อค้าบอกราคาเบาๆนะคะทุกคนเนาะ